ครับผมรอกตกปลามือ2อิคึอิคึครับโดยเคยิ่งเจริญเครดิตครับเอาตัวนี้เป็นรอก Daiwa นะครับ Daiwa Viking นะครับ เป็นรอก braid ผมก็เรียกว่ารอก braid เนี่ยนะเพราะว่ามันเล่นบนคันนะครับ ครับตัวนี้ก็สภาพยังสวยๆไม่มีรอยขี้เกลือไม่มีรอยน้ำกัดนะครับตัวนี้เปิด spool กด เปิด spool ถอด spool ตรงนี้นะครับนี่ปุ๊บออกมาก็จะเห็นด้านในนะครับนี่ ภายใน ครับ มีตัวทดเฟืองด้วยนะครับตัวนี้ ใส่กลับเข้าไปครับ เป็นรอกหมุนขวานะครับหมุนขวานี่ ครับ เป็นรอกแบบเอาไป ตกปลาแปลกๆครับ นี่ใส่คันเข้าไปแล้วก็ เดี๋ยวผมเอาคันให้ดูดีกว่าเนาะใส่คันให้เห็น มาต่อครับใส่บนคันแล้วก็จะประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเกิดผมว่าถ้าเกิดมันเล่นใต้คันได้ผมว่ามันจะสวยมากเลยนะ มันจะคลาสสิกมากเลย ใส่บนคันแล้วก็จะประมาณนี้ครับหมุน ตัวนี้ มีตัว free spool นะครับ free spool อยู่ทาง นี้นะครับนี่กดลงไปก็ สามารถจะ free spool ได้ ลื่นๆเลยครับนี่ free spool ตีเหยื่อได้นะครับนี่ free spool ปุ๊บพอหมุนกลับมันก็จะดีดขึ้นมา ครับตัวนี้เบรกนะครับเบรกในการสู้ปลา จะใช้วิธีการเดินหน้าถอยหลังสู้กับปลานะครับนี่เปิดเดินหน้าถอยหลังสู้กับปลาอย่างนี้นะครับ นี่เดินหน้าถอยหลังสู้กับปลาหรือว่า ใครจะ ใช้นิ้วโป้งนะครับกดลงไปก็ได้นะครับกดลงไปตอนที่มันมีสาย N สาย PE อยู่ก็สามารถเอานิ้วโป้งแต่ต้องพันผ้าที่มือสักหน่อยแล้วค่อยๆ ผ่อนไปเรื่อยๆอย่างนี้ก็ได้ครับนี่เนี่ยพอเราเอานิ้วโป้งผ่อนไปแขนมันก็จะค่อยๆหมุนมันอย่างนี้นะครับนี่ แขนมันก็จะถ้าปลาดึงออกแขนมันก็จะหมุน เราก็ปล่อยไปปล่อยไปเราจะเอาแข็งจะเอาอะไรเราก็อยู่ที่เรากดนะครับ ก็สภาพ ถือว่าสวยเลยล่ะแล้วก็เป็นรอกที่แปลก ลองไปหัดเล่นหัดอะไรผมว่ามันได้อารมณ์ดีเหมือนกัน มันไม่จำเจเหมือนรอก นี่ครับยังลื่นๆอยู่เลยครับ มีเดิน มีเสียง ปลาลากก็มีนะครับนี่ เวลาปลาลากไปปึ๊บ ปิดก็ได้ ที่จะปรับเป็น สู้กับปลาแบบทางเดียว นี่ ไม่ให้ออกเลยนะครับ ครับ ก็ สนใจก็ ทัก inbox มาได้ครับผมสวยๆอย่างนี้ถ้ามันเล่นใต้คันนี่ผมว่าน่าจะ work มากเลย มันหมุนไม่ได้เลยนี่ใต้คัน <laughs> ไม่รู้จะหมุนยังไงใต้คัน หรือว่าผมไม่เป็นก็ไม่รู้นะท่านใดเป็นก็ลอง ท่านใดเคยเล่นหรือว่าลองก็ลอง คอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะครับพ่อค้าหน้าใหม่ไม่ค่อยรู้จักรอกเท่าไหร่ครับ ก็ มาให้ ท่านที่สนใจแล้วกันเนาะมาครับ